สวัสดีนะครับขอต้อนรับท่านนะครับเข้าสู่รายการ Stock Signal นะครับวันนี้เราเจอเป็นประจำเหมือนเดิมนะครับวันนี้วันพุธนะครับในวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับวันนี้ก็คงจะมามีประเด็นนะครับมาคุยนะครับกับแฟนรายการ Stock Signal เหมือนเดิมครับแล้วก็ในส่วนตัวประเด็นนะครับที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะวันนี้ก็คิดว่าจะเป็นในส่วนตัวภาพตลาดนี่แหละนะที่จะบอกว่าในช่วงเช้านี้นะครับ ตลาดหุ้นนะครับในภูมิภาคส่วนใหญ่นะครับก็ถือว่าอยู่ในทิศทางที่เป็น แดนลบแล้วกันนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝั่งอเมริกาเองที่เราคุยกันเมื่อเช้านี้ครับตามรายการตัว Daily นะครับก็ถือว่าตลาดหุ้นอเมริกาเมื่อคืนลงแรง นะครับทำให้ sentiment นะครับในช่วงเช้านี้นะตลาดหุ้นเอเชียก็ส่วนใหญ่เนี่ยมีการปรับลงนะครับแต่วันนี้ก็เริ่มเห็นครับบางตลาดที่มีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นมีจีนนะครับวันนี้ก็ถือว่าบวกขึ้นมานะมีเวียดนามแล้วก็อินโดนะเพื่อนบ้านเราครับก็กลับขึ้นมายืนในแดนบวกได้นะครับวันนี้กลับมาที่ในส่วนตัวภาพของตัวตลาดหุ้นเรานะครับก็ถือว่าเมื่อเช้านี้นะครับลงไปถึงประมาณ 1,283 จุดนะ ทีหนึ่งฮะก็ทำโลนะครับในช่วงเช้านี้นะแต่ก็ ช่วงบ่ายเนี่ยนะครับไม่ใช่ดิก่อนช่วงปิดบ่ายเนี่ยนะครับดึงกลับขึ้นมานะ1295นะครับเมื่อเช้ารู้สึกว่าผมใช้ตัวเส้นค่าเฉลี่ย50วันนะครับที่เขียนเอาไว้เนี่ยก็ถือว่าลงมานะครับพอดีเลยนะครับแล้วก็ มีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาเพียงแต่ว่าหน้าหุ้นนะฮะที่เป็นตัวที่กดดันตลาดรู้สึกว่าจะเป็นส่วนตัววันนี้ปิโตเนี่ยนะครับยังโดนขายต่อนะครับวันนี้หุ้น GC แรงลงต่อนะครับแล้วก็มีหุ้นใหญ่ๆหลายตัวเหมือนกันที่เป็นตัวฉุดดัชนีนะครับอันนี้ก็จะให้เห็นว่าหุ้นอะไรบ้างครับที่มีปริมาณการซื้อขายเมื่อเช้านี้นะครับอันดับต้นๆเนี่ยนะ10 อันดับแรกเนี่ยนะครับอย่างที่เห็นไปปิโตลงต่อครับบวกลบไปถึง 1% นะครับหุ้นเดลต้าครับนะฮะทุกคนกำลังเมื่อเช้านี้นะครับเอ๊ะจะลงไปแรงเหมือนตลาดหุ้นในฝั่ง NASDAQ หรือว่าหุ้นเทคในอเมริกาหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าเมื่อเช้านี้ก็ลงไปประมาณสัก 1.8% นะผมถือว่าไม่ค่อยเยอะนะครับหุ้นที่มีการบวกสวนขึ้นมาจะเป็นในส่วนตัวกลุ่มสื่อสารแต่ Advanced True เนี่ยประกาศงบออกมาแล้วเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับวันนี้ก็ถือว่ามีการปรับตัวขึ้นมานะครับกราฟตัวนี้ก็ rebound ขึ้นมานะหลังจากที่ปรับตัวลงไปค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับมีหุ้น TU นะครับก็ฟื้นขึ้นมานะครับวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับในภาพ strategy นะครับแน่นอนครับเราเชิญพี่กบมาคุยกันนะครับ strategy ในภาพตลาดซึ่งบอกว่าตอนนี้นะครับโอ้โหค่อนข้างเล่นยากครับพี่กบครับ ในส่วนของการ เลือกหุ้นนะครับในแง่ของตัว capital gain เนี่ยค่อนข้างยากแต่ไงพี่กบคงจะมีมุมมองนะครับในส่วนของการเลือกหุ้นแล้วก็ในภาพกลยุทธ์มาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับช่วงบ่ายครับพี่กบครับเราจะทำไงดีกับภาพตลาดที่ตอนนี้ดูเหมือนจะเรียกว่าค่อนข้างจะอัดแล้วกันนะครับขึ้นไปก็ไม่ได้เป็นเท่าไหร่กลับมีการปรับตัวลงมาอีกนะครับ strategy ในช่วงบ่ายนี้มองไงดีครับพี่กบครับ
กำลังเครียดกับไอ้ปิโตอยู่
อ๋อ โอเคแล้วปิดโตลงต่อนะวันนี้โอ้โหครับ
คือ
อืม
อ่ะปิโตนะครับอันนี้กำลังนั่งเครียดอยู่มันลงมาทำไม
อ่าครับ
นะครับแล้วมันก็ฉุด บรรยากาศการลงทุนโดยรวมเนี่ยให้มันเป๋ไปด้วย
อืม ครับ
นะพอมันเป๋เนี่ยจริงๆมันออกอาการมาตั้งแต่เมื่อวันสองวันก่อนละนะปตท
ใช่
GC วันนี้ลงมาอีกแท่งหนึ่งเนี่ย
อืม
<coughs> เป็นแท่งที่3 นะเต็มแท่งเต็มข้อนะแบบแดงเต็มข้อเลย
ครับ volume ก็เยอะเลยนะพี่กบเมื่อเช้านี้ครับตัว GC เนี่ยเปลี่ยนดู volume ขายเนี่ยเยอะอยู่เลย
หนักนะฮะปตท
ใช่
GC ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับลงอย่างกับโรงงานปิโตไฟไหม้
อืม ครับ
เครียด นะผมก็เครียดกับเขาด้วยไม่รู้มันลงมาด้วยสาเหตุอะไรกัน
ครับ
IVL ก็ นึกอะไรไม่ออกก็ลงมาตามเขาด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับอันนี้ก็หนักเลยฮะ
อืม
จะทำโลอยู่ละ
อืม
นะย้อนกลับไปเมื่อสักเนี่ยเมษารอบเนี่ย
ครับ แต่ก็นี่ครับพี่กบครับเมื่อกี้พอดีคุยกับคุณพึ่งอันนี้เขาดูกลุ่มปิโตรเคมีก็ได้มีการสอบถามไปที่บริษัทว่าเอ๊ะมันมีประเด็นอะไรหรือเปล่า นะครับซึ่งบริษัทก็บอกว่าไม่ได้มีประเด็นอะไรนะครับในเชิงลบนะครับที่บริษัทเขาตอบมานะเดี๋ยวคงจะต้องมาติดตามข่าวว่าจะมีอะไรนอกเหนือจากนี้หรือเปล่าแล้วกันนะครับเพียงแต่ว่ากลุ่มปิโตรเคมีรอบนี้เนี่ยลงโหเรียกว่าลงเรียกว่านะฮะกระโดดลงมาเลยนะสาหัสมากอ่ะต่อเลยครับพี่กบครับทั้งสองตัวนี้ลงมานะครับอย่างต่อเนื่องเลยแต่ที่ผมไม่ได้เชียร์นะคิดว่ากลุ่มปิโตรเคมีเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นหุ้นที่เลือกแล้วกัน
คือมันไม่ควรจะลง
นะครับเพียงแต่ว่า ลงแรงไปหน่อย
คือมันไม่ควรจะลงขนาดนี้
อืมโอเค
นะครับหาเหตุผลไม่ได้ นะครับอะไรที่มันลงมาแล้วยังหาเหตุผลไม่ได้แล้วมารู้พร้อมกันทีหลังนะอย่างที่คนว่าฮะ
อืม
มารอเฉลยกันแล้วก็มารู้พร้อมกันผมว่า ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น
ครับ
นะครับเอาเป็นว่า ถ้ายังติดอยู่
ทำยังไงดีครับพี่โก จริงๆก็เชียร์ไปด้วยนะวันก่อนหน้าแล้วก็หลุดแนวรับไปแล้ว <laughs> ไม่ต้องคัดแล้วใช่ไหมครับอ่า
ไม่ต้องคัดแหละ ไม่ต้องคัดแล้ว นะถ้า ติดอยู่แบบเมื่อ 2-3 วันก่อนนะมัน
ครับ
คัดไม่ทันแล้วฮะระดับนี้
อืม
ลงมาแบบ3วันจะ 20% นี้ผมว่าทำใจไม่ได้เชื่อว่าหลายคนก็ทำใจไม่ได้
อืม ครับ อืม
และหาเหตุผลให้มันลงก็ยังนึกกันไม่ออก นะแต่
ครับ
เมื่อวานเนี่ยมันออกอาการนะครับแล้วผมก็เตือนไปก็ถามกับพี่เอกเหมือนกันว่าเอ๊ยยังไงเอายังไงต่อถ้าหลุด24ปตท.
อืม ครับ ใช่
GC เนี่ย
ครับ
คัดไหมคัด
ครับ
นะครับเห็น
เห็น
เนี่ยก็คือยอมมอบตัว
อืม
นะครับขาย ตัดขาดทุนไปแล้วมารอรับล่าง
ครับ อืม
ใครขายตามโชคดี รอดูจังหวะในการรับใหม่ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับลงมาส่งแบบนี้เนี่ย
ครับ อืม
ยังไม่ต้องรีบรับก็ได้ นะครับทำใจรับคืนไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
อันนี้ก็ยังหาสาเหตุกันไม่ได้นะครับมันลงมาเพราะอะไรแต่จริงๆมันออกอาการมาก็คือ
อืม ครับ
ถามว่ามันมีไหมกระแสมันก็มีนะครับกระแสมันก็พอจะแบบจับแพะชนแกะเอามันอาจจะไม่ใช่ปัจจัยจริงๆก็ได้ที่มันลง
อืม
นะแต่ว่ามันก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่ดูแล้วมีนัยยะ
อืม
ผมมาเกริ่นไปนะครับตั้งแต่วันที่โตโยไทยขอยื่นฟื้นฟู
TTCL อ่ะตอนนั้นครับจำได้
ยื่นฟื้นฟูกิจการเนี่ย
ครับ
นะแต่ว่าตอนที่ยื่นก็ยังไม่ได้มีรายละเอียดออกมานะมามีรายละเอียดออกมาเมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยนะครับว่า
อืม ครับ
ที่ต้องยื่นฟื้นฟูเนี่ยเพราะอะไรหนึ่ง เขาก็ไปเบมไปโทษเศรษฐกิจโลกอะไรก็ว่าไปนะ เรื่องอีกอันหนึ่งก็คือ งาน EPC นะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นโรงไฟฟ้ากับปิโตรเคมี
อืม
นะก็คือทำไปแล้วอารมณ์เหมือนกับเก็บเงินไม่ขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นปัญหานะของตัวโตโยไทยซึ่ง TTCL หรือว่าโตโยไทยเนี่ย
อืม
มีพันธมิตรเนี่ยคือโตโย Engineering Corporation ที่ญี่ปุ่น
อืม
มี partner ชิโยดะ Corporation ซึ่งก็เป็นเหมือนกันฮะรับเหมารายใหญ่ที่เป็นงาน EPC
ครับ
เบอร์ต้นของโลกเลยนะครับ นี่ขนาด partner แบบนี้ยังเอาไม่อยู่เราก็เลยพานนึกไปถึงตอนที่ซัมซุงหนีเบี้ยวงานเรียกอย่างนี้แล้วกันภาษาบ้านๆเบี้ยวงานไทยออยล์
อืม ครับ
นะก็ขนาดซัมซุงยังเบี้ยวงานนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ออกอาการลงมาผมว่ากลัวอยู่เหมือนกันว่าจะกลายเป็นอะไรที่คนกลัวกันเป็นลักษณะโดมิโนไหม
อืม อืม ครับ
นะครับว่า มัน ผู้รับเหมารับงานมาเสร็จนะผู้ว่าจ้างไม่มีตังค์จ่ายอารมณ์อย่างนี้เนี่ย
อืม
นะผมก็กังวลอยู่แล้วมันก็เนี่ยหวยออก นะหวยออกมานะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนก็เทโรงไฟฟ้ามานิดนึงแต่เทหนักสุดเนี่ยก็คือปตท.
ครับ
GC นะอาการเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเกี่ยวหรือเปล่าแต่ถามว่ามัน ก็พอจะแบบ เอะใจได้แหละนะครับว่าอย่างเงี้ยอาการแบบนี้ไม่เอาดีกว่า
อืม ครับ นะก็เอาเป็นว่า ลงมา3วันนะครับแท่งแดงใหญ่ๆเลยนะครับ volume ออกวันนี้นะครับแล้วก็หลุด200วันด้วย นะทรงดูไม่ค่อยดีเลยนะครับในตัวค้าปิโตใช่ใช่
ดูไม่ดีตั้งแต่วันหลุด 24 แล้ว อ่ะทีนี้ถามว่าพื้นฐานเนี่ย
นะฮะ อืม
กำไรแย่ไหมแย่ทุกคนก็รู้กันหมด
ครับ
แล้วลงมาตรงนี้ Price to book เนี่ยผมว่าจะกลับลงมาแบบ 0.3 0.4 เท่าอีกรอบหนึ่ง นะก็ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับถ้า Price to book 0.3 เท่า
ครับ
0.4 เท่าไอ้คนที่บอกเขาเพิ่งมีการขายตัวอะไรนะ อะไรแท้งอะไรสักอย่างถึงออกไปผมว่ามันก็ไม่ได้
อืม
impact อะไรมากเพราะมันก็ประมาณรู้กันอยู่แล้วนะครับที่เพิ่งเป็นข่าวเพิ่งเอลซิดหรือแจ้งตลาดไป
ครับ อืม
แต่ถ้ามันจะเป็นแค่ตัวเขาคนเดียวเนี่ยคงไม่ค่อยน่ากังวลเนี่ยแต่ไปลามตัวอื่นใน sector มันลงไปด้วย
ครับ
นะครับแล้วถามว่าตัวเลขเศรษฐกิจโลกไม่ดีใช่ไหม ก็ไม่ใช่
อืม
นะครับผมว่าพวกดัชนีภาคการผลิตเนี่ยออกมาโอเคหมดอะนะครับไม่ได้แย่
อืม
นะซึ่งจริงๆถ้าเราไปเทียบกับไอ้หุ้นปิโตรในเกาหลีเอาเข้าจริงอาจจะไม่ได้ลงเท่าเราด้วย นะอ่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นครับที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ฉุดบรรยากาศในการลงทุนให้มันปรับตัวลงมาแต่ถ้าไม่มี
ครับ อืม
sector นี้เนี่ยดิ่งลงมาเนี่ยผมว่า
อืม
เราจะสดใสกว่านี้นะดัชนีจะยืนกลับไป 1,300อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อย่างนี้ก็คงไม่ไหว
ดัชนีอาจจะ ยืนไม่ได้ นะครับ
เราก็ต้องเริ่ม ตั้งข้อสังเกต
อืม
แล้วก็เริ่มระวัง
ครับ
นะครับอย่างวันนี้ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะอย่างนั้นเนี่ยกราฟออกจากพอร์ตไปเลย SCGP ถอดออกไปจากพอร์ตเลย
อืม
แล้ว Com7 ถอดออกจากพอร์ตไปเลยเพราะว่า
ครับ
อาการหุ้น tech ในต่างประเทศเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะลามมาหุ้นบ้านเราเนี่ยที่ผมเริ่มสังเกตว่าจะเป็น KCE HANA
ครับ
นะครับอันนี้ก็ปล่อยเดลต้าเข้าไปแต่ถามว่า2ตัวนั้นก็เริ่มออกอาการเหมือนกัน
อืม
อาจจะมีแรงซื้อสู้เข้ามาแต่ตัวที่หลุดลงมาในวันนี้คือ
ครับ
HANA
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นผมว่า ระวังไว้ก่อนไม่เสียหายนะครับยังไม่ต้องรีบไปสู้เขามันหลุดลงมาทรงแบบนี้กัน
อืม อืม
เพราะว่าหุ้นในต่างประเทศอ่ะอย่างตัวของNASDAQ หรืออะไรต่างๆในอเมริกา หลายแบงก์ในต่างประเทศที่เป็น broker house เนี่ยเขาก็เริ่มเตือนว่ามันอาจจะมีการปรับฐาน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเราก็ไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญในส่วนนั้นถ้ามันจะปรับก็ต้องปรับ
อืม อืม
เป็นการ fine-tune นะครับในเรื่องของตัวระดับดัชนีให้มันลดความร้อนแรงลงมา
อืม ครับ
แต่ว่ามันจะมีผลต่อบรรยากาศในบ้านเราด้วยแต่ว่าก็คงไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าหุ้นที่เป็นเทคโนโลยีบ้านเราก็เอาเข้าจริงก็ขึ้นอยู่ตัวเดียวคือเดลต้า
อืม เดลต้าครับ <chuckles>
นะครับที่เหลือคงไม่ได้ค่อยได้ โดนขายลงมาสักเท่าไหร่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไล่มาเป็นราย sector นะครับที่โดนกาหัวเอาไว้ผมว่าหนึ่งก็คือปิโตชัดเจน
อืม
โรงกลั่นวันนี้ก็เริ่มออกอาการแต่ผมว่ายังพอไหว
ไหวครับผมอะ
ไม่น่าจะกระทบอะไร
อืมครับ
นะครับ คือไม่น่าเกี่ยวอะไรกับเขาอะ
อืม
นะแล้วก็ถ้ามองกันเรื่องของตัวราคาน้ำมันดิบ
อืม
อย่างที่มอร์แกนเนี่ยเขาปรับไปสมมติฐานของต้นปีหน้าขึ้น นะขึ้นไปยืนสักประมาณเฉลี่ย60จากเดิม50กว่านะครับเขาปรับขึ้น
ครับ
ก็ถามว่ามันเป็น excuse ไหมที่มองว่ามันเป็นต้นทุนในการผลิตของธุรกิจปิโตรเคมีมันก็ใช่
อืม
นะครับถ้าราคาน้ำมันมันขยับขึ้นต้นทุนพวก เขาเรียกอะไรอะต้นน้ำของการผลิตอะ มันขยับขึ้นเนี่ย นะส่วนต่างผลิตภัณฑ์มันควรจะเป็นลบ นะฮะเพราะฉะนั้นนั่งไล่ดูแล้วมันยังไม่มีอะไรเป็นบวกเลย
อืม
กับพวกกลุ่มปิโตรนะครับแต่โรงกลั่นยังพอไหวเพราะว่ามันจะมี stock gain นะครับถ้าราคาน้ำมันดิบมันฟื้นตัวขึ้นมา
ครับ อืม
แล้วเป็นตัวหนึ่งที่มัน imply คือว่ามันมี demand เข้ามาเยอะในช่วงของฤดูกาล อาจจะเป็นหน้าหนาวหรืออะไรก็แล้วแต่ในฝั่งโซนตะวันตกเขาอะนะครับมันก็ทำให้
อืม
ความต้องการในตัวโรงกลั่นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมา
ครับ
นะมันก็เลยดูแล้วอาจจะยังไม่ค่อยได้เกี่ยวกับไอ้ปิโตรที่มาลงมารอบนี้สักเท่าไหร่แต่ถ้าราคาน้ำมันดิบมันขึ้นไปนะครับ
อืม ครับ
ที่เหลือเนี่ยมันก็คือเรื่องของการเล่นตามงบการเงินละนะแอดวานซ์ดีหุ้นก็พร้อมเล่น
อืม
True ดีมีปันผลหุ้นก็พร้อมเล่น
ครับ
นะแบงก์ก็ยืนค้ำดัชนีเอาไว้สำหรับรอบนี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็มีทั้ง sector ที่บวก sector ที่ต้องระวัง
อืม
แล้วก็เป็นอารมณ์ตลาดประมาณนี้ครับพี่เอก
ครับ
1,290 ยังพออยู่
นะฮะ กับ
สู้กลับมาได้คือเราอาจจะไม่ได้ลงเท่ากับพวกนิเคอิหรือว่าตลาดอื่นที่เขาขึ้นไปแรงๆ
อืม
นะครับเพราะว่าคนอื่นเขา new high กัน เราขึ้นมาจาก new low
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าแรงขายเราอาจจะเบากว่าชาวบ้านเขาแต่ก็ยังวางใจไม่ได้
ครับ
นะครับไม่สามารถจะซื้อแบบหว่านแหได้กระจายไม่ได้ครับต้องระวังมากขึ้นครับสำหรับ
ครับ
ช่วงจังหวะของการปรับฐานในรอบนี้ก็ผิดคาดไหม ผิดหวังแล้วกัน
อืม
นะพี่เอกผมเรียกว่าผิดหวัง
<laughs> ได้
นะครับแทนที่จะยืน 1,300 ให้ได้แล้วเล่นกลับขึ้นไปโดยที่
เออ ครับ
sector อย่างปิโตไม่โดนถล่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับเดี๋ยวผมเดาว่านิคมเดี๋ยวอาจจะเป็นตัวต่อไป
อืม
แต่คงยังไม่หนักมากนะครับเพราะว่าถ้าจะเชื่อมโยงกันมันก็พอจะแบบ มีเหตุมีปัจจัยไปด้วยกันได้
อืม
แต่ว่านิคมอะผมว่า หลักๆเลยคนกลัวกับเรื่องพวกน้ำเยอะน้ำท่วมน้ำเต็มเขื่อนมากกว่า
ครับ
นะแต่คงไม่ได้ถึงขนาดว่าท่วมนิคมนะเหมือนกับปี54แต่ว่ามัน
<chuckles>
ก็ดูไม่ค่อยเป็นปัจจัยที่เป็นใจสำหรับการเล่นสักเท่าไหร่นะครับอันนี้จริงๆมันก็
อืม
fully value ด้วย
ครับ
นะส่วนหนึ่งอันนี้ก็บอกกันเลยฮะว่า sector พวกนี้คือมันดูด้อยกว่าตลาดโดยรวม
อืม
นะครับไม่จำเป็นต้องรีบเข้าไปสวนมัน
ก็
แต่ตอนนี้อาจจะมือซุกกระเป๋าก่อนก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวรอดูฮะทิศทางให้มันนิ่งๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาหาหุ้น
เลี่ยง ครับ อืม
เก็บเข้าพอร์ตสำหรับการเล่นรอบหน้ากันอีกทีหนึ่งครับครับพี่เอกครับ
อืม ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวให้พี่เอกเช็คดูภาพตลาดนิดนึงดีกว่าครับ
โอเคอ่ะได้นะครับอ่ะก็กลับมาที่ตัวภาพตลาดนะครับอย่างที่เรียนไปก็ถือว่าช่วงนี้เนี่ยนะฮะตัวการ เล่นเทรดหรือว่า Capital Gain เนี่ยค่อนข้างทำได้ยาก นะแต่อย่างไรก็ตามตลาดมันก็ดูเหมือนจะเป็นลักษณะของการหมุนนะครับแล้วก็มีบาง sector ที่พี่กบบอกไปเนี่ยจะเป็น sector ที่กดตลาด นะครับแล้วก็วันนี้ก็เห็นได้ว่าสื่อสารเนี่ยทางทูแอดวานเนี่ยก็เป็นตัวที่เรียกพยุงแล้วกัน นะครับแล้วก็มีบาง sector ที่ก็ราคาหุ้นก็ทรงๆครับก็ทำให้ภาพตลาดมันก็แบบไม่ถึงกับเป็นลักษณะการหลุดเทรนด์ นะผมยังมองว่าเป็นลักษณะการลงมาที่โซนแนวรับแล้วกันนะครับ1280ที่ให้ไว้เมื่อเช้านี้เนี่ยก็พอดีเป๊ะเลยตรงเส้นค่าเฉลี่ย50วันแล้วก็เริ่มดึงกลับขึ้นมาแต่คราวนี้มีอีกเรื่องครับพี่กบความเห็นเมื่อกี้เนี่ยมันมีข่าวมาว่าในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยของเราเพิ่งประกาศออกมาครับพี่กบครับช่วงเช้าเนี่ยนะครับมันติดลบอยู่นะแต่ก็ลบประมาณสัก
ครับ
0.7% ผมไม่แน่ใจนะประมาณตัวเลขนี้แล้วกัน นะครับอันนี้มันจะ imply นะครับพี่กบครับว่าที่จะมีการประชุมของกนง.เนี่ยครับในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ย นะครับถ้าเงินเฟ้อตัวเลขเป็นแบบนี้ยังติดลบแบบนี้เนี่ยโอกาสที่เห็นการปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นไหม นะครับแล้วก็อาจจะส่งผลในส่วนของตัวหุ้นที่พี่กบคิดว่ามันน่าจะเป็นธีมของการเล่นถัดไปนะครับเป็นว่าในช่วงปลายปีนี้นะครับเมื่อเช้าจำได้ว่ามีเชียร์พวกตัวโรงแรมหรือตัว CENTEL ไป นะครับก็เดี๋ยวค่อยมาว่าว่าหุ้นตัวเช้าเป็นไงบ้างแต่ถือว่าราคาหุ้นก็ดูค่อนข้างแข็งทีเดียววันนี้ก็เลยขอมาถาม2เรื่องแล้วกัน
ครับ
ครับมอง2เรื่องนี้ยังไงบ้างครับพี่กบครับ
คือเรื่องแรกอะเงินเฟ้อเดี๋ยวมันมีเดือนพฤศจิกนะครับ
ครับ
ยังไม่ต้องรีบอันนี้มันเป็นเดือนที่แล้วไปตามดูอีกรอบนึง
ก็ไปตาม ครับ
ดอกเบี้ยจะลงเดือนธันวาไหมผมว่ายังก้ำกึ่ง
อืม
นะครับเพราะว่าอย่างอเมริกาเองเนี่ยดอกเบี้ยเดือนธันวาเขาอาจจะไม่ลง
อ่าครับ
ตอนนี้คนเริ่มคิดกันละนะ survey เริ่มออกนะครับถ้าเขาไม่ลงผมว่าเราก็อาจไม่ลง
ครับ อืม
50-50
ครับ
นะครับก้ำกึ่งอยู่
อืม
นะแต่ว่าก็เดี๋ยวมารอดูกันแต่ถามว่าไม่ลงคราวนี้ก็ลงคราวหน้า
อืม อืม
นะครับยังไงก็ต้องลงมาอีก สักหน่อยนะสำหรับดอกเบี้ยบ้านเรา
ครับ
เฟดก็เหมือนกันนะครับไม่ลงเดือนธันวาก็ลงต้นปีหน้า
อืม
นะครับก็ ยังไงก็ต้องมีช่องให้ลง นะเพราะฉะนั้นผมมองว่าไม่น่าจะเป็นประเด็นครับ
อืม
ดอกเบี้ยอาจจะลงช้าหลายคนอาจจะมองว่าเดี๋ยวหุ้นจะตกหรือเปล่า
อืม
แต่ผมว่าไม่ได้ขนาดนั้น
ครับ
ครับอันนั้นเรื่องที่หนึ่ง ถัดมาเนี่ยนะฮะเรื่องเงินเฟ้อเมื่อกี้ตอบไปถามว่า
ครับ
มันฝืดหรือเปล่ามันใช่มันฝืดอะบ้านเราตอนนี้เศรษฐกิจมันฝืดๆเงินมันถึงอาจจะไม่ค่อยเฟ้อสักเท่าไหร่
อืม ครับ
คือสภาพคล่องมันตึงๆ
อืม
แต่คงไม่ถึงขั้นฝืดนะก็อย่างที่แบงก์ชาติก็พยายามย้ำนะครับว่าเราไม่ถึงขั้นเงินฝืด
อือฮึ
แต่เงินในกระเป๋าเราฝืด
<laughs>
นะฮะค่าคอมอย่างนี้ดูวอลลุ่มอย่างนี้แล้วหุ้นลงแบบนี้ผมว่าฝืดแน่ๆเดือนนี้
แย่ธุรกิจโบรกเกอร์
นะธุรกิจโบรกเกอร์นี่ฝืดอีกรอบแน่ แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าการจับจ่ายใช้สอยรอบนี้
อืม อืม
เริ่มมีหวัง
อ่า
คนละครึ่ง plus
ครับ
ผมว่าไปเดินตลาดสดนี่นะ
อืม
คึกคัก
อืมใช่
นะครับแล้วก็สต็อกเนี่ยก็เรียกได้ว่าแบบเคลียร์ไปได้เยอะนะครับมีต้องมาซื้อของตุนใหม่เพราะขายของหมดสต็อกกัน
อืมครับ อืม
อันนี้ดี
ครับ
ถัดมาก็คือเที่ยวดีมีคืนเนี่ยนะครับกินดื่มนี่เต็มที่เลยนะครับได้หมดรวมหมดเห็นเขาว่าไม่ได้แยกบิลแอลกอฮอล์ด้วย แต่เพราะฉะนั้นไปพักโรงแรมกินดื่มอะไรเต็มที่ฮะ
ครับ
10,000 1.5 เท่าสำหรับเมืองรองอะไรอย่างเงี้ย1 เท่านะสำหรับเมืองหลักก็ 20,000 ถึง
ครับ
30,000 บาทนะไปลดภาษีกัน
ค่าโรงแรมใช่ไหมค่าที่พักค่าร้านอาหารอย่างที่บอกนะครับอย่าลืมขอไป
ครับ เพราะฉะนั้น อย่างในตัวอย่าลืมขอกันนะแล้วก็เป็น
สี่ ครับ
e-tax ได้10,000ที่เหลือเป็นใบกระดาษเป็นแท็กกระดาษได้10,000ที่เหลือต้องเป็น
อ่า ครับ
e-tax
ครับ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่คนที่มี e-tax เนี่ยก็น่าจะเป็นนี่แหละบริษัทจดทะเบียนที่มีความพร้อมอยู่แล้วอย่าง CENTEL อย่างเงี้ยมิ้นอย่างเงี้ยก็อยู่ในกลุ่มที่ผมว่าน่าจะได้อานิสงส์
ครับ อืม อืม ครับ
นะครับร้านอาหารที่เรียกว่าquick service restaurant พวกนี้ก็ได้หมดอะนะครับมันก็ไปด้วยกันหมดเพราะฉะนั้นผมว่า
ครับ
CENTEL รอบนี้อ่ะก็พี่เอกแนะนำเป็นหุ้นที่ สำหรับเดือนพฤศจิด้วย
ครับ
นะผมจำได้นะครับแล้วก็หวังว่านะเทคนิคโอเคมีปัจจัยหนุนชัดเจน
อ่าครับนะ เออ
timing ได้เนี่ยผมว่าก็อาจจะต้องดูเซ็นเทลไว้สักหน่อย
นะฮะ ไปได้นะ อ่าโอเค
นะครับอันนี้เป็นหุ้นที่อยากจะฝากไว้แล้วกันครับว่าตลาดแบบนี้ดูแล้วเล่นไม่ค่อยออก
ครับ อืม
อาจจะ หันมาดูหุ้นทางเลือกตัวอื่น
อืม
นะที่มองว่ามัน timing มันได้ตัว CENTEL
ครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวมาเช็คชาร์ตกันแต่ก็เดี๋ยวเมื่อกี้พอดีตอนกลางวันก็ลงไปทานข้าวอยู่ครับก็เลยไปถามร้านค้าเนี่ยนะครับผมก็ใช้คนละครึ่งพลัสเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับไปถาม บอกว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างเนี่ยตอนนี้เนี่ย คนเข้ามาเนี่ยนะครับมาทานเนี่ยเยอะขึ้นไหมเขาบอกว่าขึ้นมา double เลยพี่บอกครับแล้วเกือบทุกโต๊ะทุกคนเลยนะใช้คนละครึ่งพลัสหมดเลย
ครับ
ก็ดูเหมือนจะกระตุ้นได้เหมือนกันครับอันนี้ก็เช็คจากร้านอาหารนะที่ลองไปทานดูนะครับคราวนี้กลับมาที่ในส่วนตัว
ครับ
CENTEL ก็บอกไปว่าคงจะได้2ส่วนเลยนะส่วนหนึ่งก็คือในฝั่งโรงแรมนะครับนี่ก็ได้นะครับแล้วก็ CENTEL เขาก็จะมีร้านอาหารด้วยนะครับคงจะได้ทั้ง2ส่วนเลยงั้นราคาหุ้นตัวนี้นะครับถือว่าทรงดูโอเคนะถึงแม้จะยังไม่ได้เป็นลักษณะการผมมันชูดขึ้นไปนะครับแต่ก็ยังอยู่ที่ผมมองว่าเป็นการเขาเรียกว่าตั้งลำแล้วกันนะมันอยู่ที่โซนเขาเรียกว่ามองเป็นแนวรับก็ได้นะเพราะเส้นค่าเฉลี่ยตอนนี้ก็คือกองหมดแล้วอยู่แถว30บาทเนี่ยแหละนะครับราคาเนี้ยก็พยายามจะสู้ๆแถวนี้นะครับเพราะฉะนั้นราคาที่มันยังเหมือนหมอนตรงนี้เนี่ยสะสมพลังตรงนี้นะครับก็คิดว่าโอกาสมองไปข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะมีลุ้นการกลับตัวหรือว่า break high ขึ้นไปแล้วกันนะครับถ้ารอบนี้มาจริงคิดว่า high ตรงนี้นะครับมันน่าจะมีโอกาสขึ้นไปแล้วกันเอาผมคิดว่า35บาทเนี่ยนะครับเป็นหุ้นแนะนำจริงๆก็เชียร์ไปเป็นหุ้นแนะนำประจำเดือนนี้นะครับแล้วพี่กบก็มาเชียร์ด้วยก็เอาว่าในแง่กลยุทธ์นะแต่แค่พื้นฐานเราก็ชอบตัวนี้แต่แม้ราคาตัวนี้ก็คิดว่ายังเป็นจังหวะการสะสมได้นะครับสำหรับตัวหุ้น CENTEL ก็ขอฝากไว้เป็นหุ้นแนะนำ วันในช่วงบ่ายนี้แล้วกันนะพี่กบครับ
ครับ
ต่อเนื่องไปเลยแล้วกันครับโอเคนะฮะเรามาคุยกับแฟนรายการหน่อยนะครับช่วงตลาดเป็นแบบนี้นะแฟนรายการก็เรียกว่ายังเหนียวแน่นครับมีหลายท่านเป็นแฟนรายการประจำแล้วก็แฟนรายการพี่กบด้วยนะครับมีทักทายเข้ามานะครับ
ครับขอบคุณครับ
มีคุณสุภัตตานะครับสวัสดีมานะครับอันนี้แฟนรายการประจำเลยนะฮะคุณสรายุทธนะครับคุณบอยสวัสดีครับ คุณกบแห่ง มาไซมาร่าเนี่ยคารวะหัวหน้าเผ่าเรานะครับอันนี้ก็แฟนรายการพี่กบอันนี้ก็เข้ามาทักทายนะครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็มีคุณ SC ถามมาเป็นตัว BCPG ครับ ผมดูชาร์ตได้ก่อนแล้วกัน นะครับราคาเป็นไงบ้างตอนนี้ก็ลงมาน่าจะลงมา test ตรงเส้น200วันแล้วก็ ลงมาถึง low นะครับเมื่อเช้านี้ 7.6 นะก่อนปิดตลาดช่วงบ่ายดึงกลับไปดูเหมือนพยายามสู้ตรงค่าเฉลี่ย200วันครับแต่ pattern ดูโครงสร้างดูกลางๆครับอาจจะมีลุ้นการ rebound นะจากการลงมาแบบเป็นสัปดาห์2สัปดาห์เนี่ยนะครับได้นะแต่ว่าการจะกลับขึ้นไปหรือว่าการทะลุขึ้นไปเนี่ย8เกิน 8.5 หรือ 9 บาทผมคิดว่าคงจะยากละนะเพราะตรงนี้ก็เห็นจากปริมาณการซื้อขายเนี่ยหุ้นมันกองตรงนี้เยอะนะครับคงจะเป็นลักษณะการเล่น rebound มากกว่าแล้วกัน นะครับแล้วก็มีคุณ TT ถามมาเป็นอ๋อมิสเอ็ม มิสเตอร์ DIYT เนี่ยอันนี้เป็นเรายังติด blackout อยู่แล้วกันนะครับแล้วก็ยังให้คอมเมนต์ไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็น วันนี้ที่ท่านผู้ชมถามคำถามเข้ามาครับวันนี้คำถามน้อยพี่โกครับตลาดแบบนี้ก็เลยท่านผู้ชมน่าจะฟังมากกว่านะครับแล้วก็วันนี้คำถามน่าจะมีเท่านี้พี่กบมีอะไรฝากท่านผู้ชมนะครับไว้ไหมครับในช่วงบ่ายนี้หรืออาจจะเป็นภาพกลยุทธ์ในช่วงเดือนนี้หรือว่าสัปดาห์หน้านะครับมีอะไรต้องตามกันไหมครับ
นี่ครับต้องตามคือปัจจัยในต่างประเทศ
ครับ
อเมริกา
อืม
วันที่5นะครับก็คืนวันนี้บ้านเรากำหนดไต่สวนพิจารณาคดี การเก็บภาษีตอบโต้ของประธานาธิบดีทรัมป์
ครับ
นะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ วันนี้คืนนี้ไต่สวน เป็นศาลฎีกา
อืม
ก่อนหน้าเนี่ย ทำแพ้อุทธรณ์
ชั้นต้นอุทธรณ์
อันนี้นี่น่าจะฎีกาแล้ว
Supreme Court
แพ้อุทธรณ์
อืม
ต้องมาลุ้นฮะ ถ้าเกิดว่าศาลฎีกาไต่สวนแล้วเห็นแนวทางก็อาจจะยังไม่ได้พิจารณาคดีเหมือนกับว่า ยังไม่ได้มีคำสั่งว่าผิดหรือถูกนะ
ครับ
แต่วันนี้ไต่สวนก่อนแล้วมันมีแนวทางที่คนเริ่มเดาได้เนี่ย
จะไปทางไหน
จะไปทางไหนเนี่ยผมเริ่มเห็นตลาดหุ้นต่างประเทศก็เริ่มเป๋ๆลงมาอาจจะเป็นข้ออ้างอันหนึ่งเหมือนกันในการขาย
ครับ
นะครับเพราะกลัวกลัวอะไรเพราะว่าไอ้ภาษีที่เก็บไปแล้วเนี่ยหลายแสนล้านนี่นะ
อืม อืม ถ้าเกิดตัดสิน
อเมริกาต้องเอาไปคืน
เรื่องเงิน
อเมริกาต้องเอาไปคืน
จะยังไงวุ่นวายเลยพี่กบ อืม
ก็ดีกับเรา
<chuckles>
เอามาคืนเรา แต่มันจะวุ่นวายไม่ใช่ตลาดการเงินเนี่ยจะดูปั่นป่วน
ครับ
มันจะมีผลกับตลาด การเงินอย่างเช่นพันธบัตรอเมริกา
อืม
เพราะว่าการที่เขาต้องคืนเงินเนี่ย นะฮะมันก็ต้องไปกระทบกับตัว ดุลบัญชีต่างๆของเขา
ครับ
นะครับในการต้องมานั่งทำเรื่องของการคืนเงินดุลชำระเงินอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นทั้ง ดุลบัญชีเดินสะพัดดุล
อืม
balance of payment อะไรทั้งหลายผมว่ามันต้องกระทบยอดกันอีกทีนึง
ครับ อืม
ซึ่งมันจะวุ่นวายแล้วมันจะกระทบไปที่ตลาดพันธบัตรตลาดการเงินในฝั่งของอเมริกา
อืม ครับ
เราอาจจะโดนหางเลขนะว่าเอ๊ะเห็นตลาดหุ้นในที่อื่นเขาลบกันเยอะๆ
อืม
ติดลบกันเยอะๆเรามีความกังวลเหมือนกันว่าเราอาจจะลงตามแต่ผมเชื่อว่าเราลงไม่เยอะ
อืม
เพราะว่าเราควรจะได้ประโยชน์
ครับ
นะครับเอาตังค์คืนมาเก็บเราไป 19% เนี่ยนะครับ
<chuckles>
มันก็ควรจะต้องเป็นบวกแต่ไม่รู้ครับมันจะ
อืม
ศาลจะพิจารณากันวันไหนเมื่อไหร่
ครับ
แล้วจะออกมาเนี่ย เป็นยังไงก็เอาเป็นว่าผมมองงี้ เป็นกลาง ไม่ได้ลบเป็นกลางถึงไปถึงบวกเล็กๆเพราะว่าเราได้ตังค์คืน
อืม ครับ
นะครับอเมริกาก็เก็บไปแล้วเนี่ยเรื่องของเขานะเขาไปแก้ปัญหากันเอาเอง จะไปหาที่ไหนมาคืนเราก็ว่ากันไปนะถ้าเกิดว่าศาลฎีกาวินิจฉัยว่าผิด อันนี้ก็คงจะทำให้ตลาดการเงินปั่นป่วน
ครับ
อาจจะเห็นหุ้นตกหุ้นอเมริกาตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าหุ้นบ้านเราซื้อมาจากนิวโรไม่เป็นไรให้คนอื่นเขาโดนเทขายจากนิวไฮกัน
ครับ อืม
นะครับเงินจะได้หมุนมาฝั่งนี้บ้าง
เออ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องตาม
ครับ
นะครับเรื่องของไอ้ตัวภาษีตอบโต้นะที่ประธานาธิบดีทรัมป์เซ็นอนุมัติและเก็บ
ครับ
นานาชาติไปแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับบทสรุปครับ
ครับ โอเคนะก็อยู่ในช่วงศาลฎีกากำลังไต่สวนนะครับก็คิดว่าความชัดเจนคงจะน่าจะเป็นใช้เวลานะพี่หงนะ คงเป็น
ผมว่าไม่นาน
ไม่นานครับ
ไม่นาน
โอเค
นะครับแต่
ครับ
พอฟังเราก็จะเริ่มเห็นแนวทาง
ครับ
แต่ผมคงไม่ตื่นมาฟังนะ มาอ่านข่าวพร้อมกันเพราะว่าเราไม่เสียประโยชน์ไง
<laughs> เออ
นะครับประเทศไทยเราไม่เสียประโยชน์นะก็เรื่องของอเมริกาเขาครับ
เออนะ ครับ อืมนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องอะไรนะ government shutdown พี่กบนะตอนนี้ก็เรียกว่ายืดเยื้อมานานแล้วนะครับเดี๋ยวคงจะ
อ๋อไม่เป็นไร ฝั่งอเมริกาเขา shutdown ผมไม่เห็นจะมี Impact อะไรเลยหุ้นเขาก็ขึ้นเอาขึ้นเอาตัวเลขเศรษฐกิจก็ยังออกมาเรื่อยๆ
เออก็จริงครับ
นะครับ
นะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวประเด็นต่างประเทศแล้วกันนะที่ต้องเฝ้าติดตามหน่อยนะครับบ้านเราคงจะตอนนี้คงไม่ได้มีอะไรนะพี่กบนะครับตอนนี้ก็มีไหมครับอ๋อมีครับอ๋อพี่โอเค
ครับ มี หุ้นปิโตรตก เมื่อไหร่จะฟื้น
เออนะฮะเอามาลุ้นกัน
จะฟื้นกี่โมง
3 วันลงแรงนะที่ผมบอกไปถึง
ครับ
20% แล้วนะครับพรุ่งนี้นะจะฟื้นจะ rebound ได้หรือเปล่า ตอนนี้อยู่ในภาพ oversold แล้วแล้วก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่าฉุดตลาดออกมาด้วยนะครับแต่มุมชาร์ตขอดูชาร์ตก่อนนะครับปิโตรเคมีหลังจากรั่วลงมานะครับหลุด200 วันนะครับ indicator ก็แน่นอนครับมันอยู่ในภาพที่เป็นสัญญาณ bearish แหละแต่ตอนนี้ก็ลงมากดอยู่ในระดับที่เป็น oversold แล้วผมใช้ RSI นะครับตอนนี้ GC เนี่ยลงมา 25 แล้ว นะครับก็ไม่ได้เห็นบ่อยพี่ครับที่มันลงมาระดับ 25 เนี่ยนะครับถอยไปในช่วงปีช่วงต้นปีเลย นะครับอ่ะมาลุ้นกันนะปิโตรเคมีลงมา 3 วันนะครับถ้าไม่แน่ปิโตรเคมีนะครับเริ่มหยุดลงนะครับราคาเริ่มเด้งเด้ง rebound ขึ้นมาเนี่ยนะครับทำให้ sentiment ตลาดกลับมาฟื้นได้ครับก็มาลุ้นกัน ในช่วงบ่ายนี้แล้วก็พรุ่งนี้สำหรับหุ้นปิโตรเคมีแล้วก็วันนี้ฝากไว้ก็จะเป็นหุ้นโรงแรมในตัวเซ็นเทล นะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ได้เวลาละครับวันนี้ผมพี่โกแล้วก็ทีมงานทุกท่านนะครับขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวนี้เรากลับมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ